วัยรุ่น 2024 ใครตามหามาแล้ว นี่รอไหมไมล์ 12,000 ปี 24 นะครับ ออกห้างป้ายแดง 604,000 วันนี้เหลือ 469 ถูกกว่าป้ายแดงแสนกว่าบาทครับผม นี่ดูนะครับล้อ TE 37นะครับ 1 ชุดจัดทรงเรียบร้อย เปลี่ยนท่อ 1 ใบนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบ หมุดชมพู 1 ข้าง ดำ 1 ข้างนะฮะ แบบนี้วันก่อนมาไม่รอวันนี้รอแล้วนะฮะ ดูครับ เปลี่ยนท่อระบบเบรก ABS นะครับผมแบบนี้เลย นี่นะครับ แคปเปิดได้นะครับผมน็อตเดิมงานนะครับ ไม่แกะไม่ถอดนะครับนะเลขไมล์อยู่ 12,000นะฮะ 12,000 กับ 800 โลนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยนะ เพราะว่าเป็นตัว SDA นี่นะครับ เชื่อมบลูทูธได้นะจ๊ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ กระจกไฟฟ้าน็อตทุกอย่างเดิมโรงงานครับ ฟังเสียงท่อหน่อย นี่นะครับ มีท่อซิ่งให้ 1 ใบ นะฮะ 469,000 บาทนะครับ ค่างวด 7,900 นะครับ รถสีเทานะครับ อันนี้ก็เก็บงานทำความสะอาดให้หมดทั้งภายนอกและก็ภายในดูนะจ๊ะ น็อตดงน็อตเดิมนะครับ ตะเข็บประตูของเราบอดี้เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ถ้าหากใครสนใจหารถใช้งาน และเลขไมล์น้อยๆครับนะไมล์หมื่นกิโลนะฮะ ก็จัดคันนี้เลยครับผมนะ เบอร์ติดต่อใต้คลิปนะจ๊ะ โทรหรือ add ไลน์ก็ได้ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านนะจ่าเข้ม จัดให้รับรถแน่นอนแก้ว